การแข่งแบบสองสองครับอ้าว
ไอสวอ
แข่งเสร็จ
วันนี้ผมเอาพลังมาเหมือนพี่เลยพลังจากไอวอ
เดี๋ยวแข่งเสร็จก็แข่งเกมที่เสร็จก็ให้น้องไปทำไปทำทัวร์กับพี่ครับ <laughs>
ทัวร์ ไปไปทำทัวร์กับพี่ไผ่ผมขอไปทำทัวร์กับพี่ไผ่พี่ไผ่เชิญผมมาด้วยนะ โอเคผมต้องทำทัวร์
โอเคตั้งใจเล่นในชนะก่อนนะไปก่อน มาแล้วเข้ามาแล้วไป เก็บคนละตัว ถ้าเล่นสองสองยิงง่าย โอ้
พี่พี่วางไอ้วอลด้านหลังด้วย
โห ของจริงครับของจริง เขาอยู่ไหนกัน
ไงหนูหนูเพิ่มเลือดแบบนี้ไง คือตั้งเสร็จมันก็จะเพิ่มเลือดเองเห็นไหม พอพอเห็นหลอดพอเห็นสีเขียวไหม
อืม
เนี่ยเพิ่มเลือดได้ละ
ไป
พี่พี่พี่
พี่ไปเลยอ้าวมาละเจอละอยู่นั่นแหละ เอาก้อนค่อยๆขยับ มังกรเก็บเลยเก็บทีละตัวเก็บคนละตัว ไปละไปนู้นละไปนู้นละนั่น ตั้งไอ้บอก่อน ไปเอา โอ้โห เฮ้ยมันยิงแม่นยิงแม่น
แสดงว่าเขาต้องไปฝึกมาแน่นอน
เขาไปฝึกสองปีอ่ะเพื่อมาเล่น สองเดือน <laughs> อ่าเหลือพี่ไผ่คนเดียวครับ
ตอนไหนพี่ เนี่ยพี่แกเล่นดันแบบเนี้ย
โอ้โหย่อยยับย่อยยับโอ้
แบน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 
ตามนะครับศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ
พี่ไผ่ครับพี่ไผ่ได้ยินไหมอ่ะเพราะพี่ไผ่แกไม่ซื้อ
พี่ไม่ซื้อหรอกพี่ เล่นสายบู๊ พี่เล่นเก่งแล้วไป
พี่ไผ่หืม
อ้าวน้องมังกรต้องเก็บอะไรคนหนึ่ง ไอ้ แต่สองคนนั้นก็ชอบบวกเหมือนกันนะมังกร หาจังหวะหาเหลี่ยมบวกเออ อยู่ไหนอยู่ไหน
พี่พี่เขาบอกว่าเจอนั่นไง
อ๋อเจอแล้วไป อ๋อไป ค่อยๆขยับค่อยๆขยับลูกไป มาแล้ว เออ อ่า อยู่นี่สองตัวเลย มาแล้ว มาแล้ว หนูหนูหนูค่อยๆเข้าใกล้ๆก็ได้ ไปค่อยๆขยับขยับขยับ เข้าไปใกล้หน่อยอ่า อ่าโดนแล้วนั่น มาแล้ว นี่แหละ ถ้าเล่นสไตล์นี้แหละของชอบน้องมังกรเลย นี่แหละของชอบเลยเนี่ย ถ้าเป็นกับข้าวก็โอ้โหไข่ต้ม ไข่ต้มน้ำปลา นี่แหละของจริงของจริงของจริง โอ้โหเสียงมาละเสียงมาละ แหมต้องการ อ่ามะขามป้อมด่วน <laughs> นะครับเสมอกันหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับ
อยู่กล้ามด้วยกล้าม
อ้าว ให้เสียงภาษาไทยโดยคุณพ่อนะครับ กล้ามท้องครับกล้ามท้องครับของจริงของจริงครับ
กล้าม อันนี้อันนี้คือกล้ามทองไม่ใช่ไม่ไม่ใช่กล้ามไม่ใช่กล้ามกล้ามทองนะครับนี่มันคือกล้ามท้อง
อ่ากล้ามท้องนะครับกล้ามท้อง
กล้ามกล้ามทองดีกว่า
อ่าไปครับมาแล้วครับ
มันคือกล้ามรอยสัก
เออสองคนนี้เล่นปะทะดีเว้ย อ่าก็ก่อนต้องแผบใกล้ๆเหยียบได้ยิงไป เหยียบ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 ก่อน เออพี่ไผ่ล้มแล้วแล้ว ตั้งไอ้บอล อ่ะค่อยเก็บ ค่อยเก็บค่อยเก็บทีละคน อ่ะตั้งไอ้บอ เออเอาไป เออยิง เอาอีกคนหนึ่งไปค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับไปค่อยๆขยับค่อยๆขยับหาที่นิด อ่ะมาแล้วมาแล้วทางนู้น ทางนู้นแล้วอ่ะ ค่อยๆขยับค่อยๆขยับหา อ่ามาแล้วอ้าว อ่ะตั้งรอ เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมาแป๊บนึง อ่าอ่า อ่า มาแล้วอ้าว ไอ้บอยไอ้บอยออกมาก่อน เดี๋ยวหมอก แหมถ้าเล่นอย่างนี้เข้าแก๊ปมังมังกรมังกรในสไตล์น้องมังกรชอบแบบนี้แหละ ชอบแบบปะทะชอบบวกอย่างนี้แหละแหมเรียบร้อยเรียบร้อยของจริงของจริง
นี่ของจริง
ตอนนี้นำแล้วครับสองต่อหนึ่งครับ
พี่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 ไอวอลไม่เอาไป ไอวอลอยู่ตรงเนี้ย
ไปครับ ไปค่อยเก็บลูก
ระวังพี่ระวังคนด้วยนะ
ค่อยดูค่อยดูไปค่อยเก็บ
เพราะเพราะเพราะถ้าหนูใช้ skill เหมือนพี่มันมันจะเพิ่มเพิ่มเลือดด้วยไง
อ่าอ่าอ่า ไปเลยครับ นี่คือการแข่งแบบสองสองครับของน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับ คุณพ่อภาคมาตั้งหลายเกมครับเจ็บคอเหมือนกันครับไม่มีเสียงนะครับ ตอนนี้ต้องการเอ่อ มะขามป้อมนะครับ สองเม็ดเออ <laughs> อ่า อ่าดีดีดีระวังก็ใส่ใส่ร่วงเหมือนมะม่วงตกจากต้นไม้นะ อืมเจอแล้วเห็นไหม นู่น ไป อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไส อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น โอ้ของจริงของจริงของจริง
หนูเก็บสี่อ่ะหนูเก็บสองอ่ะ
โหของจริงของจริง คือการแข่งสองสองครับโดนโอ้นำไปแล้วสามต่อหนึ่งเกมนะครับ อ่าแล้วมาชมเกมต่อครับมาก่อนมาชมนะครับ เข้าไปในช่อง YouTube นะครับแล้วกดติดตามนะครับช่องชาญพนมรุ้งบุรีรัมย์นะครับผม นะครับแล้วช่อง TikTok นะครับช่องชาญพนมรุ้งเหมือนกันนะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ถ้าใครนอนไม่หลับก็ ไปเปิดช่อง YouTube นอนดูนะครับ นอนดูนะครับ อ่านอนดูไปเรื่อยเดี๋ยวก็หลับเองนะครับ ถ้าดูแล้วไม่อยากนอนนะครับ ต้มน้ำร้อนเลยนะครับ ไปซื้อกาแฟนะครับมาจากสองซองครับ แล้วก็ชงกินครับอ่าได้ดูทั้งคืนครับดูจนเช้านะครับ อ่าเป็นแก้ง่วงได้ครับอ่าแก้ง่วงด้วยนะครับ แล้วก็ดูแก้นอนไม่หลับด้วยนะครับอ้าว อ่าอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้า พ่อเสียงดังได้นะเดี๋ยวน้องตกเดี๋ยวน้องไม่มีสมาธิอ่านั่นแหละ ค่อยไปค่อยไป
อืมพี่ก็ไปเล่นโคบอยู่ด้านบนเลยนะ
เออ อ่าค่อยๆเก็บน้องค่อยๆเก็บทีละตัว มาแล้วเออ ค่อยๆเก็บทีละตัว อ๋อไอ้ปัดหน้าจอนี่ ค่อยๆเก็บ
หนูปัด skill เฉยๆ
หนึ่งตัว ค่ะทำเอาไปทำชาบูได้เอาอีกตัวหนึ่ง อืม อ้าว เหลือตัวหนึ่งไปจัดชาบู อืม อยู่ใสอยู่ใส ถ้าเล่นแบบจังๆอย่างนี้นะ เรียบร้อย อ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวนกบินมาแล้วโดนนกร่วงนกบอกว่าเออไม่เกี่ยวนะไม่ได้เล่นด้วยนกว่าอย่างนี้แหละ ตั้งไอ้บอลหน่อย
แตก
อ่า ของจริงของจริงของจริง
เนี่ย
มังกรทองบุรีรัมย์ ของจริงของจริงของจริง ต่อครับตอนนี้ครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับนำไปแล้วครับสี่ต่อหนึ่งเกมนะครับ สี่ต่อหนึ่งแล้วนะครับ เล่นแบบนี้ครับถูกใจสไตล์น้องมังกรครับ เล่นแบบบวกบวกบักบักนะครับ
แล้ว แล้วมันแล้วมันถูกถูกใจ skill เนี้ยเนี่ย skill เนี้ยมันเจาะ ice wall ไง
อ่านี่นะครับ
หนูถูกใจ skill นี้
เล่นแบบบวกบวกอย่างนี้ครับไม่ต้องแบบซ่อนแอบครับ
แต่ก่อนแต่แต่ก่อนแบบไม่ชอบนะแต่ก่อน
เล่นแบบบางทีมเนี่ยบางทีมเนี่ยมันเล่นซ่อนหาอ้าวมา อ้าวมาตอนไหนไม่รู้ แต่ที่รู้ก็คือ โอ้ มาหลอยมาหลอยมาหลอย โอ้โอ้ยิงกระจายครับไม่รู้ใครยิงใครครับดูกันเอาครับ ไม่รู้จะพากยังไงครับ โอ้โห ยิงกันเอายิงกันเอา อ๋อน้องมังกรบอกอย่าให้โกรธอย่าให้โกรธ อย่าให้โกรธนะ อ่า อย่าให้โกรธน้องมังกรว่าอย่างนี้เลย เรียบร้อยครับของจริงของจริงของจริง
พี่ก็เห็น
ครับนับไปแล้วครับห้าต่อหนึ่งเกมครับ
พี่ก็หัวเราะ
ห้าต่อหนึ่งเกมครับ
งั้นหัวเยาะกลับเลยกัน
โอ้โห โอ้โหของจริงครับของจริงครับโอ้โหของจริงครับนี่คือของจริงนะครับของจริงครับ โอ้โห มีแต่ท่าเท่ๆครับมีแต่เท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆ อ่าอยู่ใส อยู่ใสโน
คนดี
รีบออกมา รถถังรออยู่ เรือดำน้ำล็อกเป้าแล้ว เอออย่าโผล่มาสิซัว เดี๋ยวโดนตะกัว
โอ้ ย
ไม่รู้เรื่องเลย เอิงเอิงเอยโอ้โหก็ซ้ำเลยครับโอ้โหก็บอกว่าเฮ้ยอย่าอย่าปล่อยอย่าปล่อย ปล่อยให้โดนยิงหนึ่งตา อ้า พี่บอกเขาโกรธโอ้รุมก็ยิงกระจายเลยเขาเขาโกรธครับเขาโกรธอย่าให้โกรธเขาว่างี้ครับ อย่าให้โกรธถ้าโกรธเมื่อไหร่นะ เออ เออจะกินข้าวแบบไม่ตักช้อนเลยอ่ะเขาว่างี้โอ้ย จะจะกินข้าวแบบไม่ตักใส่ปากเลยถ้าถ้าถ้าโกรธอ่ะเขาว่างี้ครับ อย่าให้โกรธนะจะตักข้าวใส่ปากแบบไม่ต้องใส่ช้อนเลยไม่ต้องเอาช้อนตักเลย อืม อ๋อพี่กระโดดยิงนะครับ เอาครับอุ้มซ้ายขวาครับโอ้โห โอ้โหซ้ายขวาหน้าหลังครับจะแก้เกมยังไงครับอ้าวพี่ อ้าว อ้าว
เออพี่มีเทคนิคดีดี
เออเห็นไหมเนี่ยดูพี่เล่นเห็นไหม
พี่พี่พี่แกแกออกไปก่อน
อ้าว นี่ดูพี่เล่นเห็นไหม อืม เนี่ยดูวิธีการเล่นนะถ้าหนูเล่นแข่งบ่อยๆหนูจะเก่งนี่แหละ อ๋อของจริงของจริงของจริงตอนนี้ตีตื้นมาครับ ตีตื้นมาห้าต่อสองนะครับ ทางคู่แข่งทางบอกว่าโกรธจัดโกรธจัด โกรธแบบ แบบกินข้าวแบบไม่ต้องตักใส่ปากครับเขาว่าโกรธจัดครับ โอ้โหเขาว่าขอปะทะแบบแรงๆเลยครับขอชนดะเลยครับ ถ้าชนดะอย่างนี้ ถ้าชนดะอย่างนี้ อ้าว ถ้าเล่นชนดะอย่างนี้นะ เข้าแก๊ปน้องมังกรเลย น้องมังกรชอบอยู่สไตล์นี่แหละชอบสไตล์แบบวิ่งชนดะอย่างนี้แหละ อ่าของจริงของจริงของจริง เอาปิดเกมครับต่อไปก็ปิดเกมครับนำไปแล้วหกต่อสองครับ นี่คือของจริงนะครับนี่ของคือของจริงครับ
ไอ้วอลผมดูมีสิบสองลูก
นี่คือน้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับนี่คือน้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับ ก่อนมาชมเกมนี้นะครับเข้าไปในช่อง TikTok นะครับหรือช่อง YouTube ครับ ไปทั้งสองช่องเลยครับไม่ต้องรื้อนะครับไปสองช่องเลย เข้าไปกดติดตามนะครับเข้าไปกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดปักตะไคร้นะครับ ครับปักตะไคร้นะครับอย่าไปปักอย่างอื่นนะครับไปปักใบกะเพราไม่ได้นะครับ อ้าว โอ้โกรธจัดโกรธจัด
โอ้ ไอตัวไอตัวที่ขึ้นมาแบบนี้มันก็ชอบขึ้น
โกรธจัดเขาว่างี้ครับโกรธจัดโอ้ ของจริงของจริงทางพี่เขาตีตื้นนะครับพี่เขาบอกว่าโกรธโกรธโกรธ ถูกน้ำไปหกสามแล้วโกรธโกรธโกรธเขาว่างี้ครับ อ้าวพี่ก็ว่าโกรธแล้ว กินน้ำเนี่ยกินน้ำไม่ไม่ยกใส่ใส่ปากเลยครับ รถใส่หัวเลยครับโกรธจัดครับ โอ้โห ร้อนแรงครับ พี่ก็บอกว่าโอ้โหกระโดดข้ามหลังคาเลยอ่ะ เฮ้ยได้ยินแต่เสียงปืนแต่หาคนไม่เจอ คนอยู่ใส อ่าเดี๋ยวนี้แอบแล้วเล่นแบบแอบแล้ว เขาว่าไม่ปะทะเขาว่างี้ปะทะแล้วเพมังกร ต้องซุ่มจริง ซุ่มยิง เขาเรียกว่าซุ่มยิงในมุมมืดอ๋ออยู่นั่นนี่เอง อ๋อ ปั๊มยาให้เขาปั๊มยาก่อน อ๋อเขาปั๊มยา อ่า เราก็ต้องปั๊มเหมือนกัน นะครับปั๊มยาปั๊มบนหลังคาได้นะครับไม่ต้องเข้าปั๊มนะครับ ถ้าเข้าปั๊มก็นั่นแหละครับดีเซลครับไม่ดีเซลก็เบนซินนะครับถ้าเข้าปั๊ม อ้าว ดูกันต่อนะครับชมกันต่อเลยครับอ้ามีการโผล่ครับโผล่ครับ มีการโผล่หัวมาเขาว่ามาโลดมาโลดเขาว่างี้อ่าก่อนไปข้างล่างเลยลูก อ่าค่อยๆ ไปข้างล่างเลยระวังไอ้ไอ้หมอกเด้อไปอ้าว มาละ มามาแล้วมาแล้ว นั่นนั่นเอา
โอ้พี่แกเล่นลุมเลยเนี่ย
ไว้หนูหนูจะเพิ่งไปไปนั้นหนูจะใจร้อนเกิน โอ้ตีตีตื้นครับสี่หกต่อสี่ครับโอ้โหจริงๆครับของจริงครับของจริงครับโดนตามมาครับตามมาหกต่อสี่แล้วครับ โอ้สนุกครับสนุกครับ สนุกมากครับโอ้โห คนถ่ายนี่พ่อถ่ายก็ยัง ยังบอกว่าสนุกเลยนะครับเนี่ย นี่คือถ่ายสดๆเลยนะครับถ่ายสดๆให้ดูครับดู skill มือด้วยครับ เอา ค่อยๆขยับเอา
พี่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 มันอ้อมหลังพี่
เอาค่อยๆขยับไปก่อน เอาค่อยๆขยับ มันจะเขามีช่องว่างให้เขายิงอยู่เดี๋ยวเขาจะโผล่มาให้ยิงอยู่อ่ะ ค่อยๆค่อยๆไป หนูต้องกะให้แม่นหน่อย
โอ้ตายหมอก
อ้าวไตหมอก เอาย่อยยับย่อยยับย่อยยับ โอ้โหครับพี่เขาตีตื้นมาหกต่อห้านะครับ โอ้หกต่อห้าแล้ว อ้าว เอามาก่อนยังไงครับพี่เขาว่าโอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวอ่านเกมก่อน
เขาจะเล่นแบบโกรธๆครับเขาว่าอย่างนี้ครับ
อืม
มาแล้วครับมาแล้วครับ ไอ้ทางนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งรถนี่ โอ้โหวิ่งไวมากครับ โอ้โห อันนี้มันเป็นนักวิ่งโอลิมปิกอ่ะวิ่งไวมากเลย โอ้โห
โอ้โห หกหกแล้วแล้วเนี่ย
โอ้ย่อยยับย่อยยับครับโอ้โหเก่งมากเลย เก่งมากเลย <laughs> โอ้เสมอกันหกต่อหกแล้วครับโอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้มันจริงๆครับ โอ้โห
ถ้ามาลงในแรงนี่ยังไงก็อันดับหนึ่งชัวร์
โอ้มันจริงครับคู่นี้ครับ มันจริงๆครับ จากนำไปห้าต่อหนึ่ง <laughs> โอ้พี่ก็ตีตื้นมาครับอยู่ไหนเนาะ มามาแล้วมังกร เห็นไหมดำๆทางนู้นมาแล้วขาวๆวิ่งตามกันมาไหม อยู่ไกลเกินอยู่ไกลเกิน ไป ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บ ตั้งไอโว ดักไว้ อยู่ไหนคนหนึ่งอยู่ไหน ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บทีละคนเอา
อย่างนั้นแหละ
นี่แหละของจริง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  น้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับอ้าว
มาดูกันครับ ว่าผมได้อันดับเท่าไหร่มาดูกัน
อ้าว
เฮ้ยได้ได้ได้เอ็มด้วย
โอ้นี่คือผู้ชนะของจริงของจริงของจริง
ได้เก้าคิว ตอนนั้นแบบกังวลเฮ้ยตอนตอนนั้นจะชนะจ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 ะชนะหรือเปล่า
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับ
เสียวเสียววันเสียวหน่อย
อือหือ เอาต่อไปจะไปไต่แรงครับไปทำทัวร์ครับโอเคครับผม
ทำทัวร์